สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับ อาจารย์นิรนามครับผมงวดที่แล้วก็ถูกกันไปหลายคนครับเจ็ดเก้าครับผม เจ็ดเก้าแต่ว่าเลขสามโต ขาดแต่แปดครับ กับ ยังบ่ทันอัน เข่าสามโตเนาะเข่าแต่สองโตครับแต่ว่าเข่าสองโตบนเอ้ยสองโตล่าง เจ็ดแปดครับผมงวดนี้มาตามกันต่อครับงวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าตัวเลขสิมาตัวใดเป็นตัวใดแต่ว่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ มักตัวใดจับคู่เอานะครับเด้อ แล้วก็มีมื้อนี้มีทั้งเลขมักของพอ เอามาบอกสู่ฟังนำ พอเราย่าน เราย่านเบิ่น เราว่า บ่เบิ่นหน้าก็สิเบิ่นหลัง หรือสิมาหาม เพิ่นวาจั่งสินะ บ่เบิ่นหน้ากับเบิ่นหลังเพิ่นวาจั่งสิ แล้วก็เลขก็ย่านมันมาหามถ้าบ่มา ในจุดในในในคำเว้านี่ ก็คือฉีกแนวไปเลย แล้วว่าฉีกแนวไปเลย เพิ่นวาจั่งสิ อ่ะก็ลองมาพิจารณาเบิ่งครับเด้อเบิ่งไว้ มักตัวใดจับคู่ถ้าผู้ใดอยากแบ่งปันบ่าวหน่องก็จับคู่ได้ ก็เอามาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์บอกกันบ่าวหน่องอ่านทุกคอมเมนต์ครับแต่ว่าบ่าวหน่องอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์แต่ว่าบ่าวหน่องกดหัวใจให้ก็แสดงว่าบ่าวหน่องเข้ามาอ่านครับผม จังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามื้อนี้ มานั่งเว้าคลิปอยู่ ต่อหน้าหลวงปู่สวงครับ หลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับผมสาธุสาธุ นะ เลขงวดนี้ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเลื่อนเบิ่งแต่เลขเด้อฟังบ่าวหน่องเว้าไปนำ ฟังบ่าวหน่องเว้าไปนำ เลขงวดนี้ เพิ่นก็ยังเอาศูนย์ในตรงกลางอยู่ สามตัวข้างบนที่พอเราเขียนให้เด้อ สามแปดห้า สามแปดห้าอันนี้คือเลขแถวบนนะครับเนาะ เลขแถวล่างพอเพิ่นเขียนให้ เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเก้า ลองครับลองพิจารณาเบิ่งเอาศูนย์ในตรงกลางคือเก่า ศูนย์นี่ยังเป็นศูนย์กลาง คำว่าศูนย์เนาะศูนย์กลางครับผม แต่เลขสิมาตัวใดอันนี้ก็มีผู้ใดบอกได้ ถ้าบ่มีเลขในชุดนี้ ก็คงจะฉีกหวีกแหวกแนวไปเลย นะครับเนาะอ้าวก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ พอเราพอเราย่านเบิ่น พอเราย่านเบิ่นหน้า ถ้าเบิ่นหน้าเด้อ เบิ่นหน้านะ พอเรามัก ห้า ห้าเก้า ถ้าเบิ่นหน้า กับ หก หกเก้า อันนี้คือเบิ้ลหน้าครับ แต่ถ้าบ่เบิ้ล ถ้าเป็นหาม ก็อยู่ในสามตัวนี่ล่ะ เพิ่นว่าสินะ เพิ่นย่านหามก็คือ ห้าเก้าห้าจังสีนะห้าเก้าห้า หกเก้าหกจังสี เพิ่นว่า นี่คือเลขมักของเพิ่นเด้ แล้วก็ เลขเบิ้ลที่เพิ่นมักตัวเดียวโดดๆก็คือห้าห้าครับ ห้าห้า พอเรามัก นี่คือเลข มักของเพิ่นเด้อเลขเบิ้ลของเพิ่นคือห้าห้า ตัวเดียว แต่สิเบิ้ลตัวใดอันนี้บ่ฮู้แต่ว่าเลขในใจเพิ่นเลขเบิ้ลตัวเดียวก็คือห้าห้าครับผม อ่าลองจับคู่นะครับเด้อแถวบนครับ สามแปดห้า มักบ่ สามห้ากะงามแปดห้ากะงาม แล้วก็สามแถวล่างก็คือ เจ็ดหกเก้า หรือสิเป็นเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดห้าได้เบิดครับ อยู่ที่ว่าเฮามักตัวใดแค่นั้นล่ะ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง มักตัวใดซื้อตัวนั้นครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใด อีหลีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงล้วนๆเลยครับ โชคล้วนๆดวงล้วนๆครับ แต่ในใจบ่าวหน่อง ในใจบ่าวหน่องได้ บ่าวหน่องมัก สาม หกเก้า กับ ห้าหกเก้า สามหกเก้ากับห้าหกเก้านี่คือ ชอบส่วนตัว อันนี้คือชอบส่วนตัวของบ่าวหน่องสามตัวเลย ถ้าเลขถ้าเลขชุดของอาจารย์เพิ่นมักสามหกเก้า นะครับกับห้าหกเก้า นี่คือเลขมัก แต่ว่าเจ็ดหกเก้า ถ้าถ้าบ่มีศูนย์เด้ถ้าถ้าเว้าในในเลขชุดนี้มักคือกันครับแต่ถ้าเลขติดศูนย์ เลขติดศูนย์บ่าวหน่องมัก ศูนย์ หกเก้า กับศูนย์เก้าห้า ถ้าเป็นเลขของบ่าวหน่อง ศูนย์เก้าห้ากับศูนย์หกเก้าอันนี้คือเลขมัก เลขมักเด้อันนี้เลขมัก ลองมาครับลองพิจารณามันครับเด้องวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดเดี๋ยวบ่าวหน่องชีขอปู เบิ่งได้ละครับ อากาศร้อนบ่ร้อน เทียนบ่าวหน่องตั้งไว้ กะจนงอ เบิ่งจ้ะ เทียนบ่าวหน่องตั้งไว้กะจนงอ <laughs> อากาศร้อนแดงครับอากาศร้อนแดง ก็จังใดก็ลองคิดพิจารณามันครับเด้อเห็นกันหมดแล้วเนาะเลขทั้งเลขมักพอแล้วก็เลข ที่บ่าวหน่องมัก นะครับเนาะ มักบ่ พอแล้วมักห้าห้าเก้า กับหกหกเก้า ถ้าเบิ้ลนะถ้าเลขหามก็มัก ห้าเก้าห้า แล้วก็หกเก้าหกถ้าเป็นเลขหาม บ่าวหน่องก็ถามอยู่ว่างวดนี้สิมีศูนย์บ่ มีก็มีแต่ว่าพอบ่มักเพิ่นว่า <laughs> พอบ่มักเลขศูนย์เพิ่นว่างวดนี้บ่มักเลขศูนย์อาจสิมาก็ได้นี่ล่ะเรามักเว้าคำว่าเราบ่มักแล้วเลขมันมักมานี่ล่ะบ่าวหน่องเลยเว้าดักเพิ่นไว้เลยล่ะเว้าดักเพิ่นไว้ศูนย์หกเก้ากับศูนย์เก้าห้านี่ล่ะมักมักไงแต่ว่าเลขที่ติดที่ติดศูนย์เก้าห้านี่อั้นตลอดครับอั้นตลอดปีตลอดปีอีหลีบ่มีดอกมือใดสิบ่อั้นงวดใดสิบ่อั้นอั้นตลอดแม่นบ่ครับเลขชุดนี้อั้นตลอดครับแต่ก็บ่เป็นหยังอั้นก็ซื้อคือเก่าเพราะว่าเลขมันก็ออกแต่เลขอั้นมันบ่ออกดอกเลขบ่อั้นน่ะออกแต่เลขอั้นอยู่ตลอดมักนำกันบ่ครับคันมักก็ซื้อไว้บ่มักก็บ่เป็นหยังเป็นแนวทางเนาะมันเป็นแนวทางคันเฮามักเฮาก็ซื้อคันใจตรงกันดอกว่าแต่ว่าแปลกงวดนี้ครับบ่าวหน่องถามคนสิบคนถามฝันสิบคนสิมีอยู่แปดคนที่ฝันเห็นเกี่ยวกับงูครับที่ฝันเห็นเกี่ยวกับงูสิมีอยู่แปดคนอีกสองคนบ่เกี่ยวกับงูแต่ว่าเกี่ยวกับสัตว์คือกันเกี่ยวกับสัตว์คือกันแต่บ่เกี่ยวกับงูเออว่าแปลกงวดนี้มีแต่คนฝันเห็นงูบ่าวหน่องก็สงสัยอยู่เป็นหยังนอว่าเป็นหยังงวดนี้คนเฮาคือฝันเห็นแต่งูแต่งวดนี้บ่ว่าผู้ใดถามไผก็ว่าฝันเห็นแต่งูเปล่าถามไผก็ฝันเห็นแต่งูก็บ่แน่เด้อเนาะเลขงูอาจสิมาครับบ่งูน้อยก็งูใหญ่บ่งูน้อยก็งูใหญ่ <laughs> แปลว่าครับเอางวดนี้เฮามาลุ้นกันงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะขอบุญบารมีหลวงปู่สวงกระท่อมปลายหน้าบ้านบ่าวหน่องหลวงปู่หมุนแม่ฮันนี่ตาไข่ให้ดลบันดาลโชคลาภให้ เอฟ ซี บ่าวหน่องสุผู้สุคนคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสาธุสาธุมีเงินใส่ใจบ่ขาดมือก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุขงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดรับโชคไปด้วยกันครับผมสวัสดีครับ